จบไม่สวยอดีตสามีคล้ายผู้แซะ จบไม่สวยอดีตสามีคล้ายผู้แซะแอฟทักษอรตอบปมสงกรานต์เจอชาวเน็ตถล่มยับ จากกรณีดราม่าเล็กๆหลังจากที่สงกรานต์ เตชะณรงค์อดีตสามีของนางเอกสาวแอฟทักษอรโพสต์ภาพคุณแม่ของสงกรานต์คู่กับน้องปีใหม่ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าขอให้หลานมาเจอปู่ย่าบ่อยๆหน่อยเพราะโควิดหมดแล้วอยากเจอมากกว่าแจ็คสันหวังก็คนนี้แหละ ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าสงกรานต์ไม่น่าโพสต์และใช้คำพูดแบบนี้ที่อาจดูคล้ายกับว่าต่อว่าฝ่ายแอฟอย่างจงใจเกินไป ล่าสุดแอฟทักษอรออกมาเปิดใจระบุว่าได้เห็นข่าวแล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเพราะจริงๆแล้วไม่ได้มีการแบ่งเวลาชัดเจนเพราะน้องปีใหม่เปิดเทอมแล้วเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเรียนพิเศษเรียน coding ยิมนาสติกเรื่องการไปเจอกับทางครอบครัวสงกรานต์อาจไม่ได้มีการ fix วันเวลาชัดเจนแต่ก็มีการสื่อสารคุยกันตลอด นอกจากนี้แอฟยังบอกว่าพูดคุยกับคุณปู่เสมอเชื่อว่าคุณปู่เข้าใจสถานการณ์ของตัวเองที่ทำงานหนักมากคุณปู่ท่านน่ารักมีน้ำใจกับเราเสมอเป็นห่วงเป็นใยบางทีท่านเข้าใจว่าแอฟทำงานเยอะอาจจะไม่สามารถเข้าไปได้แต่ก็ส่งปีใหม่เข้าไปแอฟมองว่าทุกอย่างเป็นไปตามสภาพถ้าคิดถึงหลานหรือหลานคิดถึงก็ไปหากันเป็นห่วงกันก็ไปมาหาสู่กันปกติเพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้เจอบ่อยเท่าปีใหม่เท่านั้นเอง ขณะเดียวกันเธอยังกล่าวถึงเรื่องของการย้ายบ้านโดยให้เหตุผลว่าน้องปีใหม่เรียนสุขุมวิทโรงเรียนนานาชาติต้องขึ้นทางด่วนไปลงสุขุมวิทเหตุผลที่ย้ายน่าจะมาจากความสะดวกในการเดินทางของน้องเวลาไปเรียนมากกว่า